คุณเชื่อไหมครับว่ามีนักฟุตบอลคนหนึ่งที่สามารถยิงฟรีคิกแฮตทริกได้ในเกมเดียว แต่กลับเคยหลบระเบิดกลางสงครามมาแล้วในชีวิตจริง วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักผู้ชายที่มีชีวิตเหมือนภาพยนตร์ เขาไม่ได้เป็นแค่ดาวเตะระดับโลก แต่เขาคือชายที่สู้กับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต สงคราม ความเกลียดชัง มะเร็ง และความตาย เขาชื่อว่าซินิซ่า มิไฮโลวิช ย้อนกลับไปในยุคที่ฟุตบอลยังไม่มี วี เอ อาร์ มิไฮโลวิชคือชายผู้มีเท้าซ้ายที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในโลก เขาเป็นนักเตะยูโกสลาเวียที่สร้างชื่อกับลาซิโอ ซามดอเรีย และอินเตอร์มิลาน จุดเด่นของเขาคือฟรีคิก และไม่ใช่แค่แม่นธรรมดา เขาเคยยิงแฮตทริกจากลูกฟรีคิกใส่ซามดอเรียในเกมเดียว ใช่ครับ ยิงสามลูกติดจากฟรีคิกทั้งหมด แต่รู้ไหมครับ ชีวิตจริงของเขาเจ็บปวดยิ่งกว่าการเตะบอล ตอนที่เขายังเป็นดาวรุ่งเขาอาศัยอยู่ในเมืองวูโควาประเทศยูโกสลาเวีย และวันหนึ่ง สงครามก็ระเบิดขึ้นกลางบ้านของเขา บ้านของเขาถูกทหารยิงถล่มพังราบต่อหน้า เพื่อนบ้านที่เคยกินข้าวด้วยกันเมื่อวาน กลายเป็นศัตรูที่ถือปืนไล่ยิงครอบครัวเขาในวันนี้ เขาเล่าว่า คุณไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไงตอนที่คุณต้องหนีเอาชีวิตรอด ทั้งที่เมื่อวานยังเล่นบอลอยู่กับเพื่อน หลังจากนั้น เขารอดตาย แต่ใจของเขาเต็มไปด้วยแผลและความเกลียดชัง เขายอมรับว่าเคยเหยียดเชื้อชาติในช่วงหนึ่งของชีวิต แต่วันหนึ่ง เขาเติบโตพอจะขอโทษและบอกว่า ถ้าผมยังยึดติดกับความเกลียดในอดีต ผมคงไม่มีวันเป็นคนใหม่ ในปี สองพันสิบเก้า เขาเป็นโค้ชของโบโลญญาและทีมกำลังจะเปิดฤดูกาล แต่แล้วเขาประกาศข่าวที่ทำให้ทั้งประเทศอิตาลีช็อก ผมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ผมต้องต่อสู้เหมือนนักรบ เขาเข้ารักษาตัวอย่างหนัก แต่วันเปิดฤดูกาล เขากลับมายืนข้างสนามในชุดโค้ชพร้อมหัวที่ไม่มีผม ทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้เขา และในวันนั้นทีมโบโลญญาชนะ ตลอดระยะเวลาที่ป่วย เขาสู้จนถึงที่สุด แม้หมอจะสั่งพัก เขาก็ยังคงทำหน้าที่โค้ช แม้จะเดินไม่ไหว เขาก็ยังขอมาคุมทีมให้เห็นว่าชีวิตยังมีไฟ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ซินิซ่า มิไฮโลวิช เสียชีวิตอย่างสงบ แต่มรดกของเขาไม่ใช่แค่ลูกฟรีคิกสุดแม่น แต่คือเรื่องราวของชายที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าสงครามจะมาในรูปแบบไหน ถ้าคุณกำลังเจอเรื่องร้ายๆในชีวิต อย่าลืมนึกถึงผู้ชายคนนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า แม้ชีวิตจะเตะลูกฟรีคิกใส่เราไม่หยุด แต่เราก็ยังยืนขึ้นมาสู้ได้เหมือนเดิม